สวัสดีครับ พบกับต๋อง DxShutter นะครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาดูอลังการงานช้าง ที่นี่ไม่ใช่จังหวัดสุรินทร์นะครับ ที่นี่บนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ซึ่งมีงานแสดงช้างป่า ซึ่งถือว่าเป็นจุดที่น่าตื่นตาตื่นใจมากๆนะครับ เราให้ทุกท่านดูช้างป่าบนเขาใหญ่ของเรานะครับ วันนี้เรารวมเฉพาะ ช้างที่มีรวมกันเยอะๆนะครับ เป็นงานช้างแท้ๆนะครับ ที่เห็นอยู่นี้ก็น่าจะหลายสิบตัวนะครับ มีทั้งลูกเล็กเด็กแดง ถือว่าเยอะมากๆนะครับ จะเรียกว่ายุเยะทีเดียวนะฮะที่มองเห็นนั่นคือช้างนะครับ ไม่ใช่ลูกหนูนะครับ แล้วเราก็จะมาดูจุดอื่นบ้างนะครับ ตอนนี้กำลังเดินหน่วยนาฏกันขึ้นมา อันนี้อีกโขลงหนึ่งนะครับ อลังการงานช้างไม่แพ้กันกับที่เราดูไปเมื่อสักครู่นะฮะเราถ่ายในมุมสูงขึ้นไปนะครับ เพื่อให้ได้มุมมองภาพที่แปลกตาไปอีกแบบ นี่จากโขงนำหน้าไปแล้วนะครับ เดี๋ยวลูกโขงจะตามมา ตรงนี้เขาเรียกว่าโป่งทุ่งกวางของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ จุดนี้เป็นจุดที่มีโอกาสได้เจอช้างป่า ในระยะที่ถือว่าใกล้มากนะครับ นี่สวยงามมากทีเดียวนะฮะ เดินกันมาเป็นระเบียบทีเดียวนะครับ แล้วเราก็จะมาดูอีกช็อตหนึ่งฮะ อันนี้ถ่ายกันคนละวันนะครับ แต่เราดูลักษณะตัวแล้วคล้ายๆกับเป็นโขลงเมื่อสักครู่นะครับ แต่น่าจะอาบโคลนมาบ้างแล้ว ดูตัวที่มีอายุมากๆฮะ ดูเหมือนกับตัวที่เป็นจ่าโขลงฮะ ดูท่าเดินของเขาจะสวยงามทีเดียวฮะ เราจะให้ทุกท่านดูช็อตนี้นะครับ ดูเขามุ่งหน้าเดินหากล้องนี้ ถือว่าสง่างามทีเดียวฮะ เดินอ่อนช้อยเป็นช้างเดิน ลูกเล็กๆอยู่อยู่ข้างในโขงนะครับ ส่วนอันนี้ก็ยิ่งชัดเจนครับ มีคนดูเต็มเลยฮะ อลังงานการช้างแท้ๆนะครับ นี่กำลังเดินตัดเข้ามาที่โป่งทุ่งกวางเหมือนกันนะครับ โขงนี้เราพยายามจะนับนะครับว่ากี่ตัว เรานับไม่ทันนะครับ แต่หลายสิบตัวเหมือนกันนะฮะ บนจุดนี้ถ้าเรามีโอกาสดีก็จะมีโอกาสได้เจอแบบนี้นะครับ อยากให้ทุกท่านได้มีโอกาสมาเที่ยว แล้วก็มาคอยดูช้างบริเวณนี้ ถ้าโชคดีแล้วจะได้เจออลังการงานช้างลักษณะแบบนี้นะครับ ปกติทุกๆปีก็จะมีการรวมโขลงลักษณะแบบนี้นะครับ นี่คือภาพของช้างป่าที่พบบนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ของเรานะครับ จะสังเกตว่าลูกเล็กเด็กแดงเยอะมากนะครับ ถ้าอีกสักสิบปีนี้เราคิดว่าช้างน่าจะล้นเขาใหญ่ อาหารที่มีอาจจะไม่เพียงพอก็ได้นะครับ เพราะเท่าที่ดูถือว่าเขามีการขยายพันธุ์กันค่อนข้างจะเร็วทีเดียวนะครับ โชคดีที่เขาใหญ่เราอุดมสมบูรณ์เพียงพอที่จะดูแลได้ในช่วงนี้ แต่ต่อจากนี้ไม่มั่นใจนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ